สวัสดีค่ะ NSB Office นะคะ วันนี้ NSB จะมาแนะนำเครื่องพ่น Spray แอลกอฮอล์อัตโนมัติค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นตัว Spray แอลกอฮอล์หรือว่าเป็นตัวเจลแอลกอฮอล์ที่พกติดตัวทุกคนทุกบ้านเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย NSB ก็จะมาแนะนำเครื่องพ่น Spray แอลกอฮอล์ค่ะ ที่ใช้งานสะดวก แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยใช้งานง่ายเดินไฟสะดวกนะคะ ก็สามารถใช้เป็นไฟบ้านทั่วไป หรือว่าใช้เป็นถ่านไซส์ C นะคะจำนวน 4 ก้อน หรือว่าถ่านไฟฉายทั่วไปได้เลยค่ะสำหรับการใช้งานตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะคะ ลดการสัมผัส เหมาะสำหรับวางในจุดให้บริการเจลแอลกอฮอล์นะคะสำหรับการใช้งานนะคะ ก็เพียงแค่ยื่นมือเข้าไปด้านใต้ค่ะ Spray เขาก็จะพ่นมา ใช้งานง่ายมากๆเราไม่ต้องสัมผัสตัวเจลตัวขวด เพื่อลดการติดเชื้อมากขึ้นค่ะ ส่วนวิธีการเติมหรือว่าการใส่ถ่านด้านในนะคะ ก็มีตัวสลักด้านบนนะคะ เพียงแค่กดเข้าไป ส่วนการเติม Spray แอลกอฮอล์นะคะ ก็ไม่ยากเลย ใช้สลักนะคะ กดที่ด้านบนแบบเมื่อสักครู่ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีฝา เราก็เปิดได้เลย แล้วก็เติมได้เลยค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกมากๆ ส่วนตัวสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ไม่สะดวกในการเดินไฟใช้ไฟบ้านอะไรเงี้ย รุ่นนี้ก็สามารถเป็นอีก option หนึ่งใส่ถ่านได้ค่ะ ก็จะใช้เป็นถ่านขนาดไซส์ C จำนวน 4 ก้อน หรือว่าเป็นถ่านไฟฉายทั่วไปใส่ได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถ add ไลน์ที่ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อ contact ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยก็ลูกค้าดูแลตัวเองด้วยนะคะ สถานการณ์โควิดก็ยังระบาดหนักเลย ล้างมือบ่อยๆนะคะ สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ หยุดก่อนแม่